คลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมมาชมน้ำโขงนะครับท่านผู้ชม ช่วงนี้น้ำโขงขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ น้ำโขงที่นครเมืองบึงกาฬหรือจังหวัดบึงกาฬนะครับท่านผู้ชม นี่เลยนะครับ ที่มองเห็นไกลฝั่งข้างโน้นก็จะเป็น เมืองปากซันนะครับท่านผู้ชม น้ำเหนือยังมาอยู่นะครับได้ข่าวว่าทางหลวงพระบางยังน้ำยังสูงอยู่ นะครับอันนี้ยังจะ ไม่พอแล้วครับท่านผู้ชมยังจะขึ้นมาอีก 2-3 เมตรโน่นนะครับ ขอติดตามไปเรื่อยๆนะครับช่วงอีกไม่กี่ วันก็ประมาณทั้ง40 กว่าวันก็จะถึงงานแข่งเรือของชาวจังหวัดบึงกาฬนะครับ งานแข่งเรือไทยลาวเวียดนามนะครับ ใกล้เข้ามาแล้วนะครับปีที่แล้วไม่ได้แข่งนะครับเนื่องจากว่าติดโควิดกัน นี่นะครับจะเป็น แนวเขื่อนใหม่นะครับท่านผู้ชมแต่ก็ยังทำไม่เสร็จนะครับน้ำมันท่วมนะครับ คงรอจนกว่าคงจะเดิน ตุลาพฤศจิกาคงจะเริ่มใหม่นะครับช่วงนี้น้ำท่วม ทำไม่ได้นะครับน้ำเหนือไหล บ่า แต่ไปหมดเลยครับท่านผู้ชม คงใช้ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่จะเป็นสนามแข่งเรือตรงนี้เลยนะครับ ที่เกาะเป็นดอนอยู่นี่เดี๋ยวก็จมแล้วนะครับ
เราจะเดินไปถึงโน่น
ยามเย็นๆคนก็มาเดินเล่นริมโขงกันนะครับ ถ้าเขื่อนริมโขงเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยโอ้ปีหน้านี่คงเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมปีนี้ไม่เสร็จนะครับปีหน้าน่าจะเสร็จนะแข่งเรือปีหน้าคงจะสวยงามมากๆเลยตรงนี้นะ ปีนี้ยังอย่างนี้อยู่นะปีหน้าจะเป็นยังไงขอติดตามนะครับ วันเดือนปีเดียวกันนี้เนี่ยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงน่าจะเสร็จแล้วนะบ่าวบึงกาฬคิดว่าน่าจะเสร็จแล้วล่ะปีหน้านะ ทีนี้ก็เราไปครึ่งๆกลางๆนะครับ น้ำท่วมก่อนก็เลย ผู้รับเหมาก็จะต้องหยุดงานไปก่อนนะครับ ริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬนะครับน้ำ ขึ้นสูงนะครับช่วงนี้น้ำ โขงขึ้นสูงมากๆเลยนะครับ มุมทาง ซ้ายมือตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจะเป็นสนามแข่งเรือนะครับ สนามแข่งเรือไทยลาวเวียดนามนะครับ ปีนี้เห็นเขาบอกว่าน้ำจะเยอะก็เยอะจริงๆนะครับอันนี้เพิ่งเดือนกรกฎาคมถ้าสิงหามานี่โอ้ไม่ต้องพูดถึงน้ำเยอะกว่านี้เลยนะครับ ตะวันก็สาดส่องมา เวลาก็6 โมงกว่า จะ1 ทุ่มแล้วนะครับแต่ว่าตะวันก็ยังสาดส่องอยู่นะครับ จะบ่าเหมือนกันจะลงไปข้างล่างนี้จะเป็นบันไดนะครับท่านผู้ชม นี่จะเป็นบันไดลงไปในน้ำเลยนะครับ ซ้ายมือสนามตรงนี้เป็นสนามแข่งเรือนะครับ เขาบอกว่าพยากรณ์เอาไว้บอกว่าปีนี้น้ำจะเยอะก็เยอะจริงๆนะครับชาวไร่ชาวนาก็ทำงาน ปากดำกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยโดยเฉพาะจังหวัดบึงกาฬนี่โอ้เสร็จไปตั้งนานแล้วนะครับใช้เป็นนาหว่านกันจังหวัดบึงกาฬ จะใช้นาดำน้อยนะครับ ประหยัดทุนนะครับน้ำมันก็แพงอะไรก็แพงโอ้ไม่ไหวนะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับจะเป็นสนามแข่งเรือนะครับ ฝากติดตามนะครับท่านผู้ชม อีกก็ ไม่นานนะครับเดือนกันยาเดือนนี้เดือนกรกฎาคมเดือนหน้าก็สิงหากันยา ก็คงจะเริ่มตั้งแต่ต้นเดือนนะครับเดือนกันยาพวกพ่อค้าแม่ขายก็คงจะมาขายข้าวขายของกันแล้วนะครับ พอถึงวันที่1กันยามาเมื่อไหร่ก็ เตรียมงานได้เลยนะครับ วันแข่งก็น่าจะเป็นวันที่10วันที่11นะครับ วันอาทิตย์สุดท้ายเสาร์อาทิตย์นะครับสุดท้ายของเดือนนะครับ ยามเย็นเย็นเดินเล่นริมโขงนะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชมริมฝั่งโขงนครเมืองบึงกาฬตรงนี้นะครับ สวยงามมากๆเลย ตรงนี้เลยจะเป็นสนามแข่งเรือนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้แข่งนะครับปีนี้ได้แข่งแน่นอนนะครับ ครับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชมเอาไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ